จะผิดมากไหมถ้าฉันไม่ร้องไห้ จะผิดมากไหมที่ฉันไม่แคร์
Yeah.
จะไม่ได้ร้องไม่เป็นอะไรไม่ใช่เพราะฉันไม่ยอมแพ้ เพราะเธอยังไม่ไรค่า
โอ้ โอ้
ขอบคุณครับ เปล่าที่ร้องมาเพราะอะไรรู้ว่า
ทำไมคะ
เขาจ้างเป็นพิธีกรอยากร้องบ้าง ผมมีส่วนนิดหนึ่ง
ใช่หลังๆมานี่พี่เป็นพิธีกรตลอดเลยนะ
ใช่ครับหลังจากที่รับได้รับที่พิธีกรก็ สนุกครับกัดเพื่อนมันดีชอบครับ
ชอบไหมคะชอบมากเลยเป็นงานถนัดนะคะ
ใช่ครับตอนนี้
งานใช้ปากกิจถนัด
ห้า ใช้
ใช้ปากพูดปากพูด
ปากพูดปากพูดแล้วแล้วมือก็โบกไปใช้ปากแล้วโบก
ค่ะ อ่า
นะ
ค่ะ
วันนี้บอกตรงว่าตกใจตอนแรก
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้เจอซานิประมาณหนึ่งหรือสองอาทิตย์แล้ว
อ่าใช่
พอเดินเข้ามาปุ๊บชะนีที่ไหนบนเวทีวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไงคะ
มันมีผมยาวมันเป็นชะนีผมยาวรู้สึกยังไงบ้างที่เป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วปกติฉันไม่ใช่ตรงไหนนะ
อะไรนะ
ฉันก็เป็นผู้หญิงนะ
แกขาดอย่างเดียวเนี่ยแกเก็บเงินแล้วทำนมเนี่ยผู้หญิง
เดี๋ยวนะในเมื่อในในเมื่อพี่กิตพูดเรื่องนี้ขึ้นมาขอติ๊บเถอะค่ะ เอ้าเราไม่มีจะทำได้ยังไงเล่า
อะไรนะ
ไม่มีจะทำได้ยังไง
เดี๋ยวเขาให้เขามีอยู่แล้ว
ได้ไหมคะได้ไหมคะ
ได้ไหม
โอ้ย ขอบคุณค่ะ ได้นมข้างหนึ่งได้ข้างหนึ่ง
น่ะ ได้ได้ครั้งหนึ่งเดี๋ยว
ข้างเดียวเองค่ะข้างเดียว
เรานะ
อ๋อข้างเดียวค่ะ
เอามาอ่ะมาอีกข้างนะอ่ะได้ลงอีกข้าง
อุ้ย ขอบคุณค่ะ ได้ข้างค่ะเต็มข้างแล้วค่ะ
เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวยังมีเดี๋ยวยังไม่ยังมีอีกหลายเพลงพอจบคอนเสิร์ตปุ๊บผ่าได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เหรอ ผ่าเลยนะอุ้ยข้างล่างนะ
นะ
นะ
นะเราว่านะเราเริ่มเหงานะเราเรียกเพื่อนๆมาคุยกันด้วยดีกว่าเพื่อนๆครับ
ผ่าเนาะ เออ เหรอคะเหรอคะอุ้ย มาเลยค่ะอุ้ยรีบไปทำนมก่อนได้ไหมอ่ะ
ไอ้นะ
จะให้ไปทำนมไหมอ่ะ
เอาเงินไปฝากก่อน
อ๋อโอเค
เหลือๆก็แบ่งไอแอนไปทำฟันด้วย
โอ้
อ้าว เรียกเพื่อนๆออกมาดีกว่า ฮัลโหล ทุกคนครับ
มาเลยมาเลย มาเร็วเร็วพี่จะได้รีบเล่นจะไปทำนม
มาแล้ว
โอ้ย
เป็น
พรุ่งพรุ่งนี้มาอย่าตกใจนะ อันนี้แค่บอกบอกอันเนี้ย
อะไรแค่บอกบอก
แบบบอกบอกบอก
บอกบอก อ่ะครบยังครับ
ไม่มันพัน
ไม่พันกัน
โอ๊ยแค่ไม้บรรทัดก็กิน
โอ๊ย ขอเชิญข้างหน้าครับ จะได้เห็นหน้าค่าตากันเยอะๆพอแน่นอน
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มเป็นพิธีกรอินไซต์
เอาอีกแล้ว
น่ะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเราก็ต้องมีคำถามอะไรแบบว่าต้องทำหน้าที่ไง บอกไว้ก่อนครับว่าวันนี้กิจมาเป็นทำหน้าที่พิธีกร เพราะฉะนั้น
เพื่อจะเอาตังค์เพื่อจะเอาตังค์ไปทำอะไรหรือเปล่า
อะไรนะ
เอาตังค์ไปทำอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้คุย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวกะ
เอาตังค์ไปหาผู้ชายตังค์ไปหาผู้ชาย
อะไรนะ
หาผู้ชาย
อย่าเมาส์สิเมื่อคืนก็เกือบได้นะ
ค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะอันนี้ยัดนมเหรอคะ
<laughs> มา เราก็อยากโอ้โหเอา
เราก็นึกว่าไอเราก็ตกใจนึกว่าเขายื่นติ๊บโอ้ยยื่นทิชชู่เอาให้ยัดนมซะงั้น
ตอนนี้นะครับก็อยากจะบอกว่ารู้สึกยินดีแทนเพื่อนๆด้วย
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าปิดถนน แต่ก็
อะไรนะ
ฮะเขาก็คือถนนปิดการเดินทางไม่สะดวก
อะไร อ่า อ่า
ขอบคุณมากๆที่มาดูคอนเสิร์ตของเพื่อนๆในวันนี้นะครับตบมือให้ตัวเองนิดนึง อะไรนะครับ อย่าอย่าอย่าตลก
อย่ามาอย่าอย่า
เฮ้ย เออไม่เข้าใจครับไม่เข้าใจ
ทำไม
เออ
ต้องอยู่ที่นี่ต้องทำตัวพิจิตรพิจิตรนิดนึง ชอบใจมากเพราะฉะนั้นเราไปช่วงทองแล้วเพราะฉะนั้นเราเราเราจะมีคำถามให้ทุกคน
ค่ะ เอาอีกแล้วอีนี่มาอีกแล้ว มาทีไรปัญหามาทุกทีเลย
มาอย่างที่บอกแล้วไงว่าวันนี้เรามาทำหน้าที่พิธีกรเพราะฉะนั้นคำว่าเพื่อนเก็บไว้ตอนนี้
ค่ะ
นะ
คำว่าเพื่อนเก็บไว้ให้คำว่าผัวเท่านั้น
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
ใครจะไปรู้ใครจะไปรู้มาเฟีย in love เราได้กับกิจใครจะไปรู้ใครจะไปรู้
ฮ่า พี่เราพิธีกรคู่หรือเปล่าเนี่ย โอเคเพราะฉะนั้นนะครับเราเราเรา ไปด้วยก่อน
ได้
มึงสองคนมึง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 สองคนอยู่ตรงนั้นก่อน
หายเดิมไม่ได้
ไม่ไม่ใช่อีกสามตัวนั้นไปกองไว้ตรงนั้นก่อนขอคุยกับแคตตี้แล้วก็เดลกี้ก่อน แลกไมค์กันทีวะ
โอ้ย
อ่ะโอเคครับ
ค่ะ
แทบบี้จ๋าไม่ได้เจอกันนานสบายดีไหม
ค่ะ สบายดีค่ะ
สบายดีนะวันนี้
คุณนั่งรอนะคุณนั่งรอนะ
เออเออรอไปก่อนรอไปก่อน รอไปก่อนรอไปก่อน ฮะวันนี้สวยนะใครแต่งหน้าให้คะ
พี่กฤษค่ะ แหม
คือวันนี้นายเป็นทุกงานทุกอย่าง
ใช่ กระบาลซานีก็ทำให้ในช่วงหลัง อ่ะ อันนี้ โอ๊ย เฮ้ย
เมื่อกี้ได้นมสองข้างตอนนี้ได้ผ่าแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
กลับมาที่แทบบี้ครับ
แม่ยันฮีนะแม่นะ
มาแทบบี้จ๊ะ
ค่ะ
เราทราบมาว่า
ว่า
นอกจากแทบบี้จะร้องเพลงได้เพราะนอกจากแทบบี้จะเต้นได้เก่งแทบบี้ยังสามารถพากย์ละครไทยได้ด้วย
ค่ะ
ไปบอกเขาทำไม
ฮะ
ใช่
ทุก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 คนเคยเคยแบบเป็นเหมือนละครวิทยุไหมครับนึกภาพออกมาว่าจะเป็นเสียงแบบว่าเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยน้องแทบบี้เขามีความสามารถทำเสียงได้
ตายละ
เหมือนมากต้องมีตัวละครหรือเปล่า
ยังไงต้องมีตัวละครหรือเปล่า ร้อนมีไหม
เรียม
เรีย
เรียมเหลือทนแล้วนั่นเออนี่มันเหมือนในเรียมเรียมมากเลย แทบบี้จ๊ะ ใครจะเป็นขวัญแล้วตอนนี้
เนว
อ่ะเร็วเต้
เนว
เร็วเต้ขวัญและเรียม อ่ะจัดไปก่อน
ไม่มีใครรู้อีกอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอไอเรื่องที่จริงไม่เชื่อไง
มานะ ฮะขวัญเรียม
อ่ะแล้วเราจะเล่นเราจะเล่นเป็นฉากไหนฉากไหน
เป็นฉากไหนดี
love scene
love scene หน้า
เสร็จกู
แทบแทบบี้ warm ก่อน warm ก่อนลูก
ใครใครเดี๋ยวใครจูบใคร
ไอ้นะ
ใครจูบใครเอา love scene ใคร
ตกลงกันเองตกลงกันเอง
ตกลงกันเอง
พี่เหรอ
เธอเป็นเรียมไม่ใช่เหรอเป็นผู้หญิงต้อง
เออ
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาก็รู้ก่อนทั้งนั้นอ่ะ อ่ะหรือไม่จริงอ่ะหรือไม่จริงอ่ะอ่ะหรือไม่จริงอ่ะเออหรือไม่จริง
เฮ้ย อันนี้ก็ลุกนะลุกขึ้นไปนั่ง
อ่ะ โอ้ยแล้วให้เขานอน
แล้ว ไอ้นะเขานอนรอเจ๊ทำเอง
เอาให้เขานอน โอเค
อ่ะเรามาเข้า dialogue ดีกว่าความสามารถของแทมบี้น่าทึ่งมากอันนี้ครับผู้ชม
พี่กิตเป็นขวัญนะ
ขวัญจะเป็นเรียมอะไรก็ได้คุยไปเลย
เรายืน dead air ทำไม
ไม่อ่ะ ทำไมไม่เล่นอ่ะ ไม่เล่นแล้วเหรอ
ฮะ
ไม่เล่นแล้วเหรอเล่นสิเออเล่นใครเขาก็เล่นทั้งนั้นแหละ
เล่นเล่นนี่ไงเล่นนี่ไง
เดี๋ยวพี่ดูนะแล้วพี่ฝึกไว้
อ่ะ
ตามเฮียมาตามเฮียมา ตามมาด้วยตามมาด้วย
ทำไมให้ตามมาวะน่ากลัวมากเลย
ตามมาเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำรอย
น่ากลัว
อ่ะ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 ให้แทบบี้โชว์โชว์ความสามารถนิดนึง
แทบบี้พูดพูดเป็นพี่ก่อน
อ่าฮะ
อ่า
ใช่
พูดพี่ก่อนนะ
ค่ะ
ไหนเสียงพี่เสียงพี่เป็นไง
เสียงพี่เป็นอย่างนี้ ค่ะ
มันเปลี่ยนตรงไหนวะ
มันต่างยังไง
เอาไปเสียงเสียงพี่เป็นไง
เอาไปฮะ เอาไปข้างหน้าหนึ่งข้างหน้าหนึ่งข้างหน้าหนึ่ง
ลองลองขยับปากเล่นก่อน
ขยับปากเล่นก่อน
สวัสดีค่ะ
ขยับสิ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเรียมนะคะ วันนี้ อยากจะแนะนำพี่ขวัญขวัญใจของเรียมให้ได้รู้จักกันนะคะ พี่ขวัญค่ะ พี่ขวัญค่ะ
ขวัญ
เดี๋ยว
อะไร
แล้วไปยืนอะไรกับน้องเขา
ก็มันไม่มีขวัญก็ผมก็อยากเล่นด้วยไง
อ๋อ โอเค ได้ได้
ไม่ได้มีเสียงไม่เสียคนคะ
รุ่นน้าบอกไว้ก่อนไม่ได้นัดกันนะเนี่ย เอาต่อจ้ะ
เดี๋ยวอันนี้นัดปะวะ
ไม่ได้นัด
ไม่ได้นัด
จะรอดไหมเนี่ย
พี่ขวัญค่ะพี่ขวัญของเรียม
อะไรจ๊ะ
เรียมมีอะไรจะบอกพี่ขวัญมานานแล้วค่ะ
เธอมีอะไรพี่รับฟังทุกอย่าง
พี่ขวัญค่ะ
จ๋า
เป็นของเรียมเถอะนะคะ
โอ้ยเฮ้ยยัง เอาเฮ้ยเฮ้ย
เอาไปว่า เอาไปว่าพอมาของพอแล้ว เขาชอบมากเลยอ่ะน่ารักไหมแล้วใส่วงเวทมี่ด้วยครับ
ชอบชอบชอบ
ขวัญแล้วครับ
อ่ะ อะไรนะครับ
ขวัญแล้วฮะ
ขวัญแล้วครับ
ฮะ
ขวัญทำไมครับ
ขอขอเสียงปรบมือให้ขวัญด้วยครับ